พระอาทิตย์ขึ้น พ้นยอดมะพร้าวแล้ว กลับมาสู่บรรยากาศ อีกรอบ เสียงนกก็ยังมี เนี่ยมานั่งคิดถึง นกติดตะข่ายทุกวัน รู้ไหมมันบ่งบอกถึงอะไร ก็ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ ของนกสารพัดชนิด ที่มาอาศัยอยู่ที่นี่ อันนี้รอยขี้ ถ้านกขนาดเล็กก็นี่มีต้น ข่อย นกปลอดนกเอี้ยงนกขนาดเล็ก ก็จะมากินผลข่อยที่กำลังสุก ทั้งนกเอี้ยงด้วย ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะมีหอยเชอรี่ ก็มีแต่เปลือกหอย ที่ถูก นกปากห่าง หรือนกขนาดใหญ่ ชาวบ้านก็ว่าคงกินปลา ครูหมด ก็มันคงกินได้แต่ปลานิลเคยเห็นมัน ตกอยู่บนคะนา ส่วนปลาดุก น่ากินไม่ได้ เพราะปากมันห่าง ลื่น นี่ก็คือแหล่งน้ำสุดท้าย ของนก บริเวณนี้ นอกนั้นจะอยู่เป็นนาปรัง ซึ่งทำให้ลงกินยาก ตรงนี้ บรรยากาศเป็นส่วนตัว ปลอดภัย ลุงเกียรติเลยจึงต้องมาใส่ตะข่าย นี่ติดทุกวัน จึงอยากห้าม แต่ก็ เพราะความสนิทสนมกันเป็นวิถีชีวิตของแก เพราะแกคือเป็นอส แล้วก็ต่อนก ต่อไก่ จนมาอยู่นี่ ก็เลยเห็นเอาตะข่ายมาใส่ หรือแกเอานกเป็ดน้ำมาต่อ แต่ที่นี่ยังไม่เคยเห็นนกเป็ดน้ำ แต่ถ้าอยู่หน้าปราสาท นกเป็ดน้ำมี นกกาน้ำก็มี นี่คือความอุดมสมบูรณ์ จึงไม่อยาก ห้ามแก เป็นวิถีชีวิตที่เคย ชาวบ้านดำรงกันมา มันก็ต้องมีการล่า กันบ้าง เป็นอาหารบ้าง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะ มีกฎหมายคุ้มครองหรือเปล่าสัตว์พวกนี้ เพราะ ครูไม่ได้เป็นคนกระทำ ถ้างั้นครูอาจจะไม่ได้ใช้โทษเขา จริงแล้วได้อยู่แต่ก็ไม่อยากขัด ห้ามแก